สวัสดีครับ
วัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
ยิปซีโอสิริกร ในสำนักอาจารย์โอและอาจารย์ทพยากรครับ นะ เข้ามากันได้ครับ เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ นะ มาดูแลรายการเหมือนเดิมครับ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถาม นะ กดแชร์กันออกไปได้ครับ เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เข้าไปกันได้ครับ เข้ามากันได้ครับ เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะ กดแชร์ออกไปครับ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามมีกติกาดังนี้นะคะ หนึ่ง กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู สอง พิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ กดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ
นะ กดแชร์ออกไปครับ นะ มาแล้ว ชื่อแชร์ เอ่อ มุก คนที่หนู อ๋อ นี่ไม่ได้แชร์ออกให้นี่ ไม่มีผู้แชร์ ไม่มีผู้แชร์นะคุณมุก ต้องมีผู้แชร์ครับ นะ ขึ้นเหนือชื่อ มาแล้วผู้แชร์เอามา
จุไรรัตน์คุณแชร์แล้วมุกคนที่หนูแอบชอบเขาจะชอบหนูไหมคะ
คุณต้องไปคุยกับเขาอ่ะ ไพ่บอกว่าคุณต้องไปคุยอ่ะ เพราะคุณคำว่าแอบชอบเขาไม่รู้ นอกจากคุณจะเข้าไปคุย ไพ่ใบนี้บอกว่ารอคุณเข้าไปคุยนะ เชื่อผมดิ คุณแอบชอบไม่ดีหรอก ถ้าชอบคุณต้องเข้าไปคุยเลย
เข้าไปคุยเนี่ยไม่ใช่ว่าเข้าไปสารภาพรักเขานะ เข้าไปทำความรู้จัก บางทีถ้าเกิดเราชอบเขาฝ่ายเดียวเนี่ย เราได้แต่มองเขา หรือว่าถ้าได้คุยกันแล้ว ถ้าได้เป็นเพื่อนกันแล้ว แล้วแอบชอบเนี่ย
มันยังดีกว่านะเออ
อืม แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่เคยคุยกันเลย
คือ
ก็ลองคุยดูก่อนค่ะ คุณอาจจะชอบเขามากขึ้น หรือว่าถ้าคุยแล้วไม่คลิกไม่โอเค คุณก็ไม่ต้องชอบเขาต่อก็ได้ ก็ลองคุยดูก่อนนะคะ
เออ ไปคุยก่อน
แชร์ค่ะแอน ตอนนี้พี่โอเขาคิดถึงหนูไหมคะ เขารู้สึกยังไงกับหนูคะ
คือเยอะเหลือเกินครับ ผมดู
จะเอาคิดถึงแล้วก็เอารู้สึกยังไง
คือเอาเอาเป็นว่าเอาหนึ่งคำถามอะครับ คุณคุณจะเอารู้สึกหรือหรือคิดถึงเอาเอายังไงเอายังไง
คำถามถามมาใหม่ ถามมาใหม่นะคะ ถามคำถามเดียวนะคะ
อย่าอย่าสับสนครับนะ โดยมีท่านอาจารย์โอ
เพราะเราไม่รู้คุณอยากรู้คำถามไหนมากที่สุด
มาแล้วเอาขิงขิงก่อน
เออขิงชิงหรือขิงอ่ะ <coughs> การเงินเป็นยังไงบ้างคะ
อ่ะ
มีผู้แชร์ค่ะ
อ่าการเงินเป็นยังไงบ้างนะลำบากครับช่วงนี้ฝืด
ทำงานหนักหน่อย
อืม
คุณแพรวไม่มีนะคะ ไม่มีแชร์
ถ้าไม่มีผู้แชร์เราจะไม่ตอบให้นะครับ แล้วถ้าเอาคำถามเดียวด้วยครับนะ
คำถามเดียวนะคะ
คำถามเดียวครับเพราะเราเปิดไพ่ใบเดียวนะครับนะ
คนที่กำลังคุยอยู่จะได้ครบไหมคะ เก้าจุดอะไรเนี่ย หกจุดเก้าจุดสองห้าสี่หก เขาเป็นคนทักมาเอง
จะได้ครบไหม
ไม่มีแชร์
ไม่มีแชร์ไม่ดูครับ ต้องมีผู้แชร์ขึ้นครับ
แอม ตอนนี้พี่โอเขารู้สึกยังไงกับหนูคะ
เอาแค่นี้นะง่ายดี
เขารู้สึกว่าเราเป็นคนรวยค่ะ
นะคุณต้องเลี้ยงเขานะครับนะเขาถึงจะขอบพระคุณ <laughs> ให้ให้มันเหมือนคุณต้องเลี้ยงดูเขาอะนะ
แต่แต่ไพ่มันไม่สมหวังเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าไพ่ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่รวยแต่โสด
โดยที่มีท่านอาจารย์เออมาดูแลในรายการทุกรอบ
คือเอาเอางี้ คือโสดไม่เท่าไหร่ คือจริงๆแล้วความหมายของไพ่ใบนี้คือคนที่เป็นแม่ม่ายมีเงินนะคะ
อืมอ่ามีคนถามมาเข้ามาปุกกี้
เอ่อ ยุ้ยอ่ะ
อ่ะ
ยุ้ย
ขึ้นเร็วมากอ่ะมาช่างเถอะ
แอนล่ะ แอนล่ะ ถามยัง
ตอบไปแล้ว
แล้วก็ยุ้ยสี่สิบสองปีคนชื่อเอกเขามีเราคนเดียวไหมคะ จะดูเหรอ
อันนี้ดูแค่ว่าคุณรู้เขารู้สึกดีกับ
มีเราคนเดียวไหมคะ
อ๋อไม่ดูครับข้ามไปเลยครับนะอะไรที่ชวนตีชวนทะเลาะเราไม่ดูครับข้ามไปเลยครับ
ไม่ไว้ใจเขามีเราคนเดียวไหม มีคนอื่นไหมแบบนี้
ไม่ดูไม่ดูครับข้ามไปเลยครับ
คุณปุ๊กกี้แฟนเก่าคนชื่อเคน เขาจะกลับมาไหมคะ
ภาระเขาเยอะครับปัญหาก็เยอะ
เขาเขาพยายามที่จะกลับมามากเลยต่อสู้อะไรต่างๆนานานะคะ เยอะเยอะมาก
อ่า อ่าไป
แพทคนชื่อแบรี่ เขาคิดยังไงกับเราคะ
เขาเฉยๆอะครับ
ไม่ดีอ่ะ
อืม
คิดแบบมีทิฏฐิมานะมีแบบ
อืม
โอ้
ปัญหาเยอะอะไป
แพรวไม่มีผู้แชร์นะคะ
ไม่มีผู้แชร์เราไม่อ่านนะครับ ผิดกติกาตั้งแต่แรก
ใครใครที่แชร์แล้วไม่ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวว่าเป็นสาธารณะนะคะ ต้องเป็นรูปลูกโลกนะ ถ้าเป็นรูปคนที่บอกว่าเฉพาะเพื่อนเนี่ยเราจะไม่เห็นนะคะ มันจะไม่คิดคำว่าผู้แชร์ขึ้นนะคะ แล้วถ้าเกิดแชร์ไปที่กลุ่มที่เขาไม่อนุมัติโพสต์มันก็ผู้แชร์ไม่ขึ้นเหมือนกัน อ่า
ถ้ามีผู้แชร์จริงจะปรากฏผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อครับ เอาเราเวลาของเราเหลือมีไม่มากนะ
อายุยคนที่ชื่อเอกเขาคิดยังไงกับเราคะแชร์แล้วค่ะ อ้าวแล้วคนชื่อเอกคิดยังไงกับเรา
อีกคนนึง
ใครอะยุ้ย ยุ้ยแชร์แล้วค่ะคนชื่อเอกมีเราคนเดียวไหมอ๋อคนชื่อเอกคิดยังไงกับเราถามใหม่
เขาเบื่อเราครับ พูดตรงๆเลย อืม
เหมือนเขาอกหักไปแล้วอะค่ะ
สามวันนี้นะ
เสียใจ ผิดหวังสูญเสียอะไรเงี้ย
อืม กดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์
ข้อดีนะคะ แล้วก็ลักษณะเด่นของการเปิดไพ่เนี่ยยิปซีเนี่ยสามารถรู้ของความคิดของอีกฝ่ายหนึ่งได้นะคะ
อืม
ความรู้สึกนะคะ คุณแพรว คนที่กำลังคุยอยู่จะได้คบไหมคะ ไม่เอาวันเดือนปีเกิดนะคะ
มันอยู่ที่พวกคุณเออ
มีโอกาส
มันอยู่ที่พวกคุณใส่ใจกันอ่ะ ไพ่มันขึ้นอย่างนี้นะ พวกคุณต้องใส่ใจกันเองอ่ะ จนกว่าจะได้คบ
เอาอกเอาใจกันหน่อย
อืม บอกให้กดแชร์ออกไปไง คนละ เก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น จะไปโฆษณาให้เขาหรือยังไงฮะ แชร์แล้ว
ทายสีอะไร
ชื่อเล่น คำถามไหนมีใครถามอะไรเข้ามา แก้ว
แก้ว ความรักช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ มีคู่ค่ะ
ระวังทะเลาะกันครับ เป็นเด็กก้าวร้าวนิสัยออกแบบเด็กๆครับ คอยเถียงครับ มีปัญหาครับ กดแชร์ออกไป
อาจารย์ท็อปเป็นคนที่อ่านไพ่ยิปซีเก่งมากนะคะ
คนละ เก้าพันเก้าร้อย
เปิดปุ๊บทายปั๊บ
เก้าสิบเก้าแชร์
แสดง แสดงว่าความความหมายของไพ่นี่ขึ้นใจอยู่แล้วใช่ไหม
อืม อะไรมีคนถามเข้ามา
คุณติใช่ไหมใช่ไหม
อืม
คุณติยี่สิบเอ็ดเมื่อกี้โอนเงินช่วยเหลือบุคคลสี่สิบบาทแล้วผมส่งบุญนี้ให้กับเทวดาประจำตัวเทพประจำการท่านได้รับไหมครับอุ้ยเอาเหรอ
ไม่ดูครับนะคำถามเกี่ยวกับเทพเราไม่ดู
ท่านได้รับไหมสื่อเทพนะคะ
นะ แพรดูแพรไปเลย
ต้องอธิบายเขาฟังก่อนว่าเราไม่ดูเพราะอะไร
สื่อเทพสื่อวิญญาณเราต้องใช้ชุดนี้ครับจะไม่ดู
ดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะ
ไม่ดูหน้างานอย่างนี้นะครับนะชุดนี้ไม่ได้ใช้ดูหน้างานครับ
แชร์แล้วค่ะแพรพี่แนนเขามองเราเป็นคนยังไงคะ
มีเงินครับให้เขายืมตลอดครับนะพึ่งพาอาศัยได้นะเจ้าต้องเลี้ยงดูเขาตลอดไปนะ
เป็นอย่างนั้นจริงป่ะ
จริงดิก็นั่นมันเป็นไพ่ผู้หญิงมีเงินไงต้องเลี้ยงดูเขาไง
แต่ว่าใครแต่ว่าเท่าที่โอเรียนมานะควีนถือเหรียญถามว่าเขาคิดยังไงเขามองเราเป็นแบบผู้หญิงที่มีอำนาจและมีเงิน
ก็มีเงินนี่ไงพึ่งพาอาศัยได้
แล้วแล้วเขาต้องเกรงใจเขาต้องเกรงใจเราอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นผมนี่พึ่งผมมองนะมันพึ่งพาอาศัยได
ผู้หญิงคน้นี้จะคบใครต้องดูกระเป๋าเงินของผู้ชายด้วยว่ามีบ้านมีรถไหมพร้อมไหมอะไรอย่างเงี้ย
อะไรที่เป็นเทพเรื่องเทพผมจะใช้ชุดนี้ดูครับนะ
นิวปีหน้ามีโอกาสย้ายโรงเรียนไหมคะดูปีหน้าเลยดูสามวันเองค่ะ
อืม ไม่ดูครับไม่ดูครับ ไม่ดูครับ
จะดูไหมดูสามวันนี้จะได้ย้ายโรงเรียนไหมอะไรเงี้ย
เออแล้วดูให้ว่าสามวันนี้เจ้าจะย้ายโรงเรียนไหมสามวันนี้มีโอกาสอยากย้ายต้องรีบย้ายภายในสามวันนี้นะครับนะนะ
มันเป็นไปได้เหรอครับ
เป็นไปได้ครับ
แพรวค่ะแพรวแพรวคนไหนอีกอะ
กลับมาดูไงนี่ไงแพลวถามซ้ำลงมานี่ไง
คนกำลังคุยจะได้คบไหมถามไปแล้ว
เออ
คนกำลังคุยเขามองเราเป็นคนยังไงคะเอาถามแบบเจ็ดโชโคตร
หนึ่งคำถามครับหนึ่งคำถามครับต่อหนึ่งไลฟ์สดครับถ้าคุณอยากดูเยอะๆมาข้างหลังเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้ากับผมนะเข้ามาได้นะติดต่อได้ที่ Facebook นะอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง ห้า หนึ่งหกนะและท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานสูงสุดเวลาของเราก็ใกล้จะหมดแล้วนะตามนี้ครับ Facebook นะครับนะอาจารย์โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้านะถ้าอยากดูข้ามปีมาข้างหลังครับนะมาได้ผมดูไพ่พลังจิตอยู่นะ
อืม
มาแล้ว
เก็บไม่มีแชร์ค่ะ
ไม่มีแชร์ไม่ตอบครับผิดกติกามารยาทรุนแรง
กดแชร์ก่อนแล้วค่อยพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ
โดยที่มีท่านอาจารย์โอ
แฟนบอกเลิกอยากรู้ว่าเขาตะอยากตัดเราจริงๆใช่ไหมคะไม่ดูค่ะ
ไม่ดูครับ
ไม่ดูคำถามนี้ด้วยถ้าเกิดถามว่าจะได้คืนดีกันไหมจะตอบให้แต่ว่าต้องแชร์ก่อนนะคะ
อืม
<coughs> ดูอะไร
อ่ะมีใครถามอะไรเพิ่มเข้ามาไหมกิฟ
ดัดเราจริงๆไหม
ไม่ดูครับเอาละเดี๋ยวดูเวลาแล้วกันว่าถ้าหมดแล้วผมออก
อากิฟทะเลาะกับนะ ทะเลาะกันหนักมากเขาจะเป็นฝ่ายอยากกลับมา ใช่ เดี๋ยวนะ ทะเลาะกันหนักมากเขาจะเป็นฝ่ายอยากกลับมาไหมคะ
มันต้องได้คุยกันก่อนนะไพ่มันเป็นอย่างเงี้ยคือคุณคุณต้องไปคุยกันให้เข้าใจก่อนแล้วถึงจะคุยกันรู้เรื่อง
ตอนนี้เหมือนมีทิฐิอะขนาดว่าจะง้อกันจะอยากจะกลับมายังให้เขาเป็นคนเป็นฝ่ายกลับมาเองอีก
คือ ต้องไปคุยกัน ฟิล
ฟิลบ้านเลขที่สิบทับห้าสิบสามดีไหมคะ
ว่าตามหน้าอารมณ์ไพ่นะครับนะว่าดีหรือไม่ดีนะ จนครับ แต่มีความสุข นะ
อยู่แล้ว
จนแต่มีความสุข
ไพ่ไพ่ขอทานอะ
เออจนแต่มันมีมีคู่ <laughs> นะคือเราเราว่าตามหน้าไพ่
กัดก้อนเกลือกินอะกัดก้อนเกลือกินนะ
อืม เอาละเวลาก็ได้เกินเวลาของเราเข้ามาเก้า
มันมันเป็นเลขแปดนะเนี่ยสิบก็เป็นหนึ่งบวก ก็เป็นเลขเก้าเลขเก้านะ
มัน
บวกกันทั้งหมดเป็นเลขเก้า
มันก็ใช้ได้อยู่อ่ะมา
คุณโอ๊ตผู้หญิง ชิระอนัทเหรอ เขายังชอบผมอยู่หรือเปล่าครับ
ยังเสน่หาเมตตามหานิยมอยู่
หลงอ่ะหลง
พลอยความรัก
คุณพลอยความรักไม่มีสถานะโสดแต่งงานหรือมีแฟนไม่ยอมบอกนะคะ
โดยมีท่านอาจารย์โอ
ใครถามความรักสั้นๆขอสถานะด้วยโสดแต่งงานหรือมีแฟนนะคะ
โดยที่มีท่านอาจารย์โอ
ทำไมอะเรียกโอ้ตลอดเลย
ไม่อาจารย์โออาจารย์โอเป็นเจ้าของเพจนี้อาจารย์ก็ไม่ค่อยอาจารย์โอก็ไม่ค่อยประกาศชื่อตัวเองเท่าไหร่นัก แล้วแถมว่าเวลาทำเนี่ย
ค่ะ
อาจารย์โอต้องพูดชื่อตัวเอง
คุณพลอยความรักเพิ่งทะเลาะกับแฟนจะดีกันไหมคะ
อย่าทิฐิกันนะอย่าทิฐิกันเพื่อเรื่องเรื่อง
ไม่อะ แรงใส่กันนะแข็งใส่กันนะ
คุณแรงใส่กันเออ ยังอะครับภายสามวันนี้นะอืม
ก็เพิ่งทะเลาะกับแฟนมาหมาดๆเลยผู้หญิงก็จังกังวลแบบเนี้ยแหละ กลัวเขาจะเลิกกลัวเขาจะอะไรแต่ว่า
เจ้าต้องไปคุยก่อน
แต่ว่าถ้าเป็นฝ่ายชายนี่เขาจะขอให้ใจเย็นลงก่อนแล้วเขาถึงจะคุยด้วย ส่วนใหญ่ใช่ไหมอาจารย์ท็อป <coughs> เข้าใจธรรมชาตินะคะเวลาผู้ชายผู้หญิงทะเลาะกัน <coughs> ผู้หญิงอาจจะกังวล ด่าไปแล้วอะไรไปแล้วเรียบร้อยได้อยากเลิกอยากเลิกบอกเขาอย่างเงี้ยนะ สมมุตินะอ่ะสมมุติคุณทะเลาะกัน อ่ะแล้วก็ผ่านไปประมาณชั่วโมงหนึ่งอ่ะผู้หญิงจะเริ่มละ เอ๊ะเขาจะเลิกกับกูไหมวะ แล้วเขาจะมาง้อเราไหม คือคิดสารตะอ่ะ ผู้หญิงอาจจะเป็นฝ่ายติดต่อไปถามด้วยโทรไปง้อด้วย
อ่ะมาแล้วมังกร
เสร็จแล้วผู้ชายก็จะเงียบนะคะ มังกรโสดอายุยี่สิบหกเรื่องคู่ครอง
จะมีคนเข้ามาไหมอ่ะยังไม่มีใครมาสามวันนี้ ยังไม่มีใครมานะครับเราดูแค่สามวันนะครับยังไม่
เขาเขาก็ถามว่าเขาเขาบอกว่าเรื่องคู่ครองแต่เขาแต่เขาไม่ได้ถามว่า
ก็นางก็ยังไม่มีใครมา
ไม่ได้ถามว่าอะไรไม่ไม่ได้ถามว่าอะไรถามว่าเรื่องคู่ครองเฉยๆแต่เขาไม่ได้ถามว่าจะได้เจอแฟนไหมหรือว่าอะไรเขาถามคู่ครองเฉยๆสั้นๆอืม
ก็แปลว่าไม่มีเอาแค่เนี้ย ไม่มีก็จบอืมนะ
มองว่าอาจจะเข้ากับคนยากด้วยแหละนะ
คือนิสัยคุยภาษามนุษย์ไม่รู้เรื่องอ่ะมันก็เลยเป็นเรื่องอ่ะไพ่ดาบขึ้น
อันนี้อาจารย์ท็อป
จริง เรื่องจริงมีมีมีคือพยายามอย่าใช้อารมณ์นำพยายามอย่าใช้ความรู้สึกตัวเองนำเวลาคบกับคนเนี่ยคุณต้องคุย
เอาตรงๆตรงๆว่าหนึ่งดาบเนี่ยหมายถึงคนมีทิฐิมานะรุนแรงนะคะ
อันนี้ไม่มีแชร์ออกให้
ลูกตาไม่มีไม่มีผู้แชร์นะเหมือนคนอื่นเขานะคะคุณต้องแชร์แล้วตั้งค่าความเป็นส่วนตัวเป็นสาธารณะนะคะลูกตาสี่สิบเอ็ดแฟนสามสิบเก้ามีมือที่สามจะเลิกกันไหมจะกลับมาคืนดีต้องรอนานไหมคะ
คือเรา
มีมือที่สามค่ะอาจารย์ท็อป
เราไม่ดูอะครับถ้าจะดูต้องดูส่วนตัว
เรื่องจริงแล้วหักสว่างมาดูส่วนตัวนะคะไม่ดูข้างหน้านี้นะคะ
และไม่มีผู้แชร์ด้วยครับ
แล้วถ้าเกิดถ้าเราไม่ดูข้างหน้านี้คุณก็ต้องถามคำถามอื่นแทนมานะคะถ้าเกิดคุณแชร์แล้วแต่
คือมันเป็นคำถาม
คุณก็ยังไม่ได้แชร์ให้เรานะคะ
อืม
อามังกรโสดอายุยี่สิบหกแฟนจะมีลักษณะแบบไหนครับ
ไม่ดูครับผมดูแค่หนึ่งคำถาม
ก็เราถามคุณถามไปแล้วไงคะอ่าเราเราเปิดไพ่คุณแล้วก็ถือว่าจบนะคะในหนึ่งหนึ่งคลิปดูหนึ่งคำถาม
นี่เลยเวลามาแล้วนะเนี่ยผมก็ไม่นี่นะไม่อยากทวงนะอ่ะนะนี่สิบนี่สิบหกแล้วนะเนี่ยอ่ะคือคุณเข้าใจไหมว่าคุณอ่านข้างใต้โพสต์ซึ่งปักหมุดไว้ว่าถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามคนถามคนละหนึ่งข้อไม่ใช่เจ็ดชั่วโคตรเพราะฉะนั้นเองฟังมั่งเข้าใจเปล่าอย่าให้ข้าต้องพูดนะชัดๆไหมนะหมอดูอ่ะก็ดูกันไปเราดูตามศาสตร์แล้วใครไม่แชร์ออกให้ก็ไม่ดูและอะไรที่มันถามเกี่ยวกับชิงรักหักสวาทยาวเหยียดอ่ะเธอมาดูข้างหลังดีกว่าเพราะคำถามเดียวไม่เคยพอ
อืม เรื่องเลิกกันไหมเรื่องเลิกกันไหมเรื่องอะไรอีกอะ
อ่ายี่สิบเอ็ด
เขามีคนเดียวไหมอะไรมีเราคนเดียวไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เอ้ยี่สิบเอ็ดจะมั่นกันอยู่แล้วแต่เลิกกันก่อนทำไมคะดูไหม
ไม่ดูครับนะ
ทำไมอะ
มาคือคุณมีทิฐิใส่กันนะว่าตรงๆกันนะ
ไม่ยอมกันค่ะ
คือนิสัยไม่ยอมกัน
อืม
คุณต้องไปคุยกันเองอ่ะนะอืม
เลิกกันก่อนเนี่ยต้องมีปัญหาแน่เลยปัญหาเกิดจากการไม่ยอมกันแน่นอน
อืม อ่ะเอาละเดี๋ยวเวลาก็หมดลงแล้วโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานในรายการทุกรอบ ท่านอาจารย์โอเนี่ย
ไพ่ไพ่หนึ่งดาบเนี่ยไม่ได้บอกว่ามีคนอื่นด้วยนะใช่ไหม
อืม
เลิกกันก่อนเนี่ยไม่ได้มีคนอื่นด้วยนะคะ
ปัญหามันเยอะ
คุณลูกตาลก็ไม่มีคำว่าผู้ชายอยู่ดีอะค่ะ
อ่ะเอาละผมก็ขี้เกียจรอละ จะถามพันรอบก็ไม่ตอบนะลูกตาลเอ้ย นะแกไม่แชร์ออกให้ฉันก็ไม่สนใจละเวลามันก็หมดไปแล้วจริงๆฉันต้องออกไปแล้วนะเนี่ยอืมแต่เห็นว่าเป็นเพจอาจารย์โอ้เขา
อืม
นะเลยนั่งทำให้เป็นเพื่อนอยู่เท่านั้นเอง
อืม
อืม
น่ารักจังเลย
อืม ไม่แชร์ไปละครับนะ
ใช่แล้วไม่ขึ้นเปิดสาธารณะแล้วค่ะ
อ่าไปแล้วครับนะสวัสดี